สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและคิดถึงทุกท่าน วันนี้มาพบกันช่อง dang samwa ตีแสกหน้าการเมืองไทยตีแสกหน้าทุกประเด็นครับ นะหน้าด้านๆหน้าหมาหมาครับจัดให้หมดครับ นะ dang samwa ตีแสกหน้าขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะครับที่กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับ ช่อง dang samwa ตีแสกหน้าครับ นะ วันนี้ก็นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้ก็ โฟกัสนะครับ ของข้อมูลข่าวสารก็ไปที่ชายแดนครับชายแดนแล้วก็ ที่ เรือนจำคลองเปรมครับ นะ แล้วก็การเลือกตั้งเขตห้าภูสิงห์ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะวันนี้ นะครับนะวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญนะครับในการที่คนไทยจะได้ โดยเฉพาะพี่น้องเขตห้า ภูสิงห์ขุนหาญนะครับจะได้ไปใช้สิทธิ์นะครับ นะใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อไปทำหน้าที่ในสภาครับ นะ ก็ฝากพี่น้องนะครับนะ โดยเฉพาะ ภูริกาสมหมายนะครับ นะเป็น เป็นเจ้าถิ่นนะครับนะเป็นเจ้าถิ่น การหาเสียงก็นะครับไม่ก้าวร้าวไม่หยาบคายไม่ด่าใครครับ พูดเรื่องนะนะพูดถึงเรื่องนโยบายอย่างเดียวครับว่าจะทำนู่นทำนี่ให้กับประชาชนครับ แต่พรรคตรงกันข้ามครับ นะ ขนาดเป็นนายกนะครับ ยังพูดหยาบขนาดนั้นครับ เผื่อมันได้เป็นองคมนตรีจะทำยังไงครับ นะ มันบอกว่านะครับ อ่าอีนั่นก็เป็นได้อีนี่ก็ต้องเป็นได้ครับ นะ แสดงว่าสัญญาว่าจะให้เลยนะครับนะสัญญาว่าจะให้ โดยเฉพาะนะครับนะเบอร์สองเนี่ย หน้าตาโหเฮงนะครับ นะมันเหมือนกับเด็ก นะครับเด็กเอ๋อนะครับท่านผู้ชม นะ คนอย่างนั้นจะมาเป็นผู้นำได้ครับ อีนั่นก็เป็นได้อีนี่ก็มาเหยียบเพศ ผู้หญิงด้วยกันนะครับ นะ เอาครับบอกว่ากระสุนดินดำเยอะมากครับ นะ กระสุนดินดำถ้ากกตนะครับ ถ้ากกตเนี่ยไม่เลือกข้างครับ นะ ถึงมันชนะเข้ามาครับก็ไม่รอดครับเพราะว่าสัญญาว่าจะให้แล้ว ให้คนนั้นไปเป็นนั้นเป็นนี้นะครับมันไม่ได้ครับ นะมันบอกให้คนนี้ไปเป็นนายกนั่นคือสัญญาว่าจะให้แล้วครับ นะตามกฎหมาย พรรคการเมืองมันไม่ได้ครับหาเสียงแบบ สัญญาเนี่ยไม่ไม่ได้ นะดูครับ อ่าผมก็อยากจะฝากพี่น้องชาวภูสิงห์ขุนหาญนะครับอย่าเลือก พรรคการเมืองที่ทำผิดเลือกตั้งไปแล้วครับด้วยการหาเสียงหยาบคายครับ ด่านายกพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็ยื่นกกต.เพื่อที่จะนะครับ นะเพื่อที่จะให้เล่นงานครับเอาผิด อนุทินนะครับที่ไป แทนที่จะไปครับ นะ จะทำนู่นทำนี่ให้กับประชาชนครับไปด่าครับ ไปด่านายกคนก่อนนะครับ นะไปด่านายกคนก่อน โดยเฉพาะอุ๊งอิ๊งครับ ท่านไม่พูดครับอีนั่นเป็นได้ใครก็เป็นได้ครับถ้าประชาชนเลือกนะครับมึงต้องพูดอย่างนี้ครับอนุทิน นะมึงอย่าไปกันแน่กันแหนเขา มึงก็บอกว่าอีนั่นเป็นได้อีนี่ก็เป็นได้ นะครับอีนี่มันเป็นแคนดิเดตนายก พรรคของมึงเหรอกูถามหน่อย นะแสดงว่าอีนี่เป็นเป็นแคนดิเดตนายนายกพรรคของมึงไม่ใช่เหรอมึงถึงพูดอย่างนี้ครับมันยังไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ย นะ แสดงว่ามึงพูดเนี่ยนะครับ พูดหยาบคายครับพูดกันแน่กันแหน นะพูดไม่ให้เกียรติผู้หญิงด้วยกันครับ นะนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย สิบล้านเสียงนะครับสิบกว่าล้านเสียงนะที่เขานะครับผ่านพ้นมาได้ เป็นแคนดิเดตนายกหาเสียงทั่วประเทศ แล้วหาเสียงอยู่เขตเดียวเขตห้าภูสิงห์มึงจะให้เป็นเป็นนายกได้ เป็นแม่มึงได้ครับอนุทิน ให้เป็นแม่มึงได้นะอีนะครับลูกพรรคมึงอ่ะ แต่จะเป็นนายกไม่ได้ครับ เพราะว่านายกไม่ว่างอุ๊งอิ๊งจองอยู่ครับ นะนางอุ๊งอิ๊งยังยังเป็นนายกคนต่อไปอยู่ครับ เพราะว่าประชาชนเป็นคนเลือกครับ นะประชาชนไม่ใช่ว่าเงินเป็นคนเลือกนะประชาชนเป็นคนเลือก เป็นแคนดิเดตนายกสิบล้านเสียงนะครับมึงจะมาเทียบกันได้ยังไง แสดงว่ามึงเนี่ยกันแน่กันแหนครับ นะ เดี๋ยวมึงโดนครับกกต.จะเล่นงานพรรคเพื่อไทยร้องกกต.แล้วครับ นะร้องกกต.ว่า หาเสียงหยาบคายใส่ร้ายป้ายสีครับ นะกันแน่กันแหนนะมึงโดนแน่ครับสัญญาว่าจะให้อย่างนี้ครับ แล้วไม่น่าจะได้ยินจาก คำปาก ปากจากผู้นำครับของประเทศ นะที่บอกว่าอีนี่ก็เป็นได้อีนี่ก็เป็นได้ครับมึงมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้ครับ มึงพูดอย่างนี้แสดงว่ามึงไม่เคยรู้เรื่องการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเลยครับ นายกอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนะครับ นะเพื่อไทยมีแคนดิเดตเท่าไหร่ครับสามคนมึงรู้ไหม ชัยเกษมนิติสิริ เศรษฐา นะครับนายกเศรษฐานะครับ แล้วก็อุ๊งอิ๊งมีสามคนครับ นะมีสามคน มึงยังไม่รู้เรื่องเรื่องประชาธิปไตยเรื่องหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย มึงจะมาเป็นนายกได้ยังไงควายอีนั่นมันเป็นแม่มึงได้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกไงมึงบอกว่าเป็นได้ไงแต่เป็นแม่มึงได้นะแต่เป็นนายกไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกนะ มึงหาเสียงด้วยการใส่ร้ายสัญญาว่าจะให้ครับ นะผมก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับ เมื่อวานนี้ก็ล่อกันแล้วครับที่ช่องอันมาครับ ชาวบ้านเขาบอกว่านะครับ นะ ชาวบ้านเขาบอกว่านี่แหละครับ ให้เขาอพยพมาอยู่เขาก็ไม่อยากหนีนี่คือการครอบครองปรปักษ์ครับ ฮุนเซนเขาจะขึ้นศาลโลกเขาจะเขาจะอ้างสิทธินี้นะครับ อย่างโนนบักมุ่นเหมือนกันครับ นะเป็นกฎหมายของโลกแล้วครับ นะที่ให้เขามาอยู่เกินสิบปีครับเขาจะ เรียกร้องสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ต่อศาลโลกครับ ต่อ ยู เอ็น ครับ นะ <laughs> สามปอมึงว่าจะว่ายังไงให้เขามาอยู่เกินสิบปี มึงต้องรับผิดชอบนะไอ้สามปอนะ ไอ้ประยุทธ์มึงต้องรับผิดชอบนะนั่นคือเขาอ้างสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ครับ นะพี่น้องต้องเข้าใจนะว่ากฎหมายที่ดินทั่วโลกเป็นอย่างนี้ครับ ใครมาอยู่ในที่ของท่านเนี่ยครับ ถ้าเกินสิบปีนะเขาสามารถที่จะนำที่ของท่านนะครับครอบครองปรปักษ์ได้ไปร้องต่อศาลได้ครับ นะเห็นหรือยังครับ ไม่มีการทักท้วงไม่แต่ท่านอุ๊งอิ๊งเห็นความ หายนะของประเทศไงถึงมีการนะครับ พยายามที่ยึดที่สิบเอ็ดจุดนะครับ นะเขาไม่ยอมเขาก็บอกว่าเป็นของเขาเขาอยู่มานานไงครับ เมื่อวานก็ยิงกันแล้วครับที่ช่องอันมาครับเป็นไงครับ ใครสั่งให้ทหารไม่ยิงครับ ใครเป็นไส้ศึก พวกหมาหมาสื่อหมาหมาทั้งหลายครับที่มึงเห่าโอ้ยอ่อนอ่อนอ่อน รัฐบาลนี้อ่อนครับอนุทินว่าไงครับ มึงมึงเป็นไส้ศึกหรือเปล่าสั่งให้ทหารไม่รบกับกัมพูชาชาวบ้านเขารำคาญ เขาอยากจะไปกระทืบด้วยตนเองครับ แต่พวกมึงคือไส้ศึกหรือไม่นะครับที่ไม่ ที่สั่งให้ทหารไม่รบกับจริงจังกับกัมพูชาครับเมื่อวานโดนแล้วครับ ไม่มียิงกับพวกกับนัดเดียวก็ไม่มีครับ ไม่รู้ว่าใครสั่งไม่รู้ว่าใครเป็นไส้ศึกครับ นะไอ้โลนว่าไง ไอ้ไทยกรว่าไงควายไอ้สีโรดว่าไง อะ ไอ้จตุพรมึงว่าไงควายรัฐบาลอ่อนๆนะไอ้ แก้วสัน พวกหมาทั้งหลายครับที่มึงกล่าวหาใส่ร้ายว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งอ่อนครับมึงออกมาเห่าบ้างครับไอ้บุรวีควายชาติหมา อ่อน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 ชาวบ้านเขารำคาญแล้วไม่ยิงสักทีครับ กลัวพ่อมันนะครับ กลัวพ่อวุ้นเส้นมันนะครับนะเปิดโปงครับไม่กล้ายิงกับเขาเห็นหรือยังครับ นะเอาวันนี้ ช่อง dang samwa ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับ ตีแฉกหน้าครับขอบคุณแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ